ตอนสงครามเหนือเวหา
อืม อืม อืมจริงเหรอเนี่ย นี่ไง อืม นี่ มาเอา โอ้ย ยังอยู่อีก เฮ้ยเอ้ยรำคาญชะมัดเลย อุตส่าห์ตั้งใจเรียนแท้ๆทำแบบนี้แย่ที่สุดเลยล่ะหนวกหู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮะ นี่มันอะไรนะโดราเอมอน
เครื่องบินรบขนาดจิ๋วยังไงเล่า ฮึบ เอ้ย
โอ้โห ทำได้เหมือนของจริงชะมัดเลยเนอะเนี่ยยอด
ฉันอาจจะให้นายยืมลำหนึ่งนะ
แล้วจะขึ้นไปนั่งได้ยังไงกันล่ะลำนี้
ก็ขึ้นไปนั่งบนเครื่องเลยแล้วเดี๋ยวนายก็จะตัวเล็กลงไปเองอะ
เหรอ แล้วอึ๊บอึ๊บ เล็กจริงๆด้วย แล้วทีนี้ขับยังไงอะ
ดูที่เท้าของนายสิคันเหยียบอันขวาเอาไว้เร่งเครื่องอันซ้ายเอาไว้หยุดนะส่วนคันโยกตรงกลางนี่น่ะถ้าดึงเข้าหาตัวจะเป็นการบินขึ้นโยกไปข้างหน้าจะเป็นการบินลง โยกซ้ายขวาก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไงเราเอาละลองดูนะ ลองบินดูดิ
เออ โอ้โหบินได้จริงๆด้วยเหรอเนี่ย ว้าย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 จะชนโต๊ะแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงทำไง
ฮ่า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  เอาปัดโธดึงคันโยกเข้าหาตัวเร็วสิ
ชนแล้วชนแล้ว อย่างนี้เหรอ
นั่นละนั่นละ
โอ้
แบบนั้นละแบบนั้น
ย พอชินละบังคับได้ง่ายเลยเนาะ
เฮ้ยอะไรนะ
ว้า
โอ้โหโอ้โหน้อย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 นี่มันกล้ากำแหงกาแฟจะเคลี้ยงเลย
ย
กลับมาก่อนดิ
เอาเครื่องบินของฉันคืนมานะแอนนาเอาคืนมา
เจ้าใจแอนเกเรอีกแล้ว
อยากได้ก็ตามมาเอาเองสิ
หยุดนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยใครยิงใครยิงใครยิงเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยโดดบึ้ม เฮ้ยเจ็บใจนัก
อุ้ยเมื่อกี้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้ยท่าทางหนุกจังเลยเนาะ
ฮ่ายังมีอีกตั้งหลายลำนะเดี๋ยวจะให้ยืมมา
อืม
โอ้ยเจ็บใจนักเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่นอน
งั้นฉันเอาลำนี้นะ
ถ้างั้นฉันลำนี้ก็แล้วกันนะ
อืมฮะ เอา
ของฉันลำนี้ก็แล้วกันโดดจื้อนี่เลย
จะเอ้ย เอาอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
F4 ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อนดินะของฉันนี่นะของฉันนะเอาคืนมา โอ้ย โอ้ย เหลือแค่ลำนี้ลำเดียวแล้วด้วยสิ เฮ้ยรอด้วยดิ ลำนี้มันบินช้า
<laughs> เอาละอยู่ในเป้าหมายแล้วต้องขอเอาคืนมั่งละจะยิงให้ร่วงเลย ปัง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 มาข้างหลังแล้ว
ฮะ เฮ้ย อะไรอะ
น้อยเจ้าใจแอน
โอ้ยนั่นหลบหลบหลบไม่มีทางนี่พูดพูดเดี๋ยวดู
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ไวกว่า
ฮะอ้าว เอ๊ะหายไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงทางนี้ไง
อาจารย์เอ้ยไปอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันไวกว่ากัน
โอ้โหโอ้โห
นี่ เจิง
แพ้ซะแล้วเรา เอ้ย โถ่เอ้ยพวกเราเสร็จมันหมดเลย
<laughs> สนุกเป็นบ้าเลย เฮ้ยหอคอยโตเกียวนี่นะ ไปนั่งเล่นสักหน่อยจะดีกว่า เฮ้ยวิวดีเป็นบ้าเลยนะอยากลองขึ้นมานั่งแบบนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยนะลมเย็นดีอะไรแค่นี้ อยากจะหลับสักงีบจริงๆเลยนะเนี่ยนะอ้ายง่วงเฮ้ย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 เครื่องบินเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ได้ลวกแล้วโอ้ยหล่นลงไปแล้วทำไงดีอะแล้วหนูจะลงยังไงเนี่ยมันตั้งสูงสูงอะ300 กว่าเมตรเนี่ย
จากที่เราพบเด็กชายติดอยู่บนยอดหอคอยโตเกียวขณะนี้ได้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปรับแล้วนะครับ
ว้ โอ้